พระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่ 14 ครั้งนั้นอาบิยาโอรสของเยโรโบอัมป่วยหนัก เยโรโบอัมจึงตรัสกับมเหสีว่า จงปลอมตัว อย่าให้ใครจำได้ว่าเป็นมเหสีของเยโรโบอัม ไปพบผู้เผยพระวจนะอาฮิยาที่ชิโล ผู้ที่บอกว่า เราจะได้เป็นกษัตริย์ของชนชาตินี้ เอาขนมปัง10 ก้อน ขนมหวานกับน้ำผึ้ง1ไห ไปกำนัลเขาด้วย เขาจะบอกเจ้าว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของเรา มเหสีของเยโรโบอัมก็ทำตามนั้น และเสด็จมายังบ้านของอาฮิยาที่ชิโล ฝ่ายอาฮิยา ก็มองอะไรไม่เห็นแล้วเพราะชรามาก แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอาฮิยาว่า มเหสีของเยโรโบอัมปลอมตัวมา เพื่อถามเจ้าเกี่ยวกับลูกชายของนางซึ่งป่วยอยู่ เจ้าจงตอบตามนี้ ฉะนั้นเมื่ออาฮิยาได้ยินเสียงคนเดินมาที่ประตูจึงร้องบอกว่า เข้ามาเถิด มเหสีของเยโรโบอัม ทำไมต้องปลอมตัวมา เรามีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทราบ จงไปบอกเยโรโบอัมว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า เราได้ยกเจ้าขึ้นมาจากหมู่ประชาชน ตั้งให้เป็นผู้นำของอิสราเอล ประชากรของเรา เราแบ่งอาณาจักรจากวงวานดาวิดยกให้เจ้า แต่เจ้า ไม่ได้เป็นเหมือนดาวิดผู้รับใช้ของเรา ซึ่งปฏิบัติตามคำสั่งของเรา และติดตามเราอย่างสุดหัวใจ ผู้ซึ่งทำแต่สิ่งที่ถูกต้องในสายตาของเรา เจ้าทำชั่วยิ่งกว่าทุกคนก่อนหน้าเจ้า เจ้าได้สร้างพระต่างๆให้ตัวเอง หล่อรูปเคารพโลหะทั้งหลาย ยั่วยุให้เราโกรธ และหันหลังให้กับเรา ฉะนั้น เราจะนำหายนะมาสู่วงวานเยโรโบอัม และประหารชายทุกคน ไม่ว่าเป็นทาสหรือเป็นไทย ซึ่งเป็นเชื้อสายของเยโรโบอัมจากอิสราเอล เราจะเผาวงวานของเยโรโบอัมเหมือนเผาขยะ จนกว่าจะสิ้นซากไป คนของเยโรโบอัมที่ตายในเมืองจะถูกสุนัขแทะกิน และผู้ที่ตายในทุ่งนาจะถูกนกจิกกิน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ลั่นวาจาไว้ สำหรับเจ้า จงกลับไปเถิด และเมื่อเจ้าย่างเท้าเข้าตัวเมือง เด็กนั้นจะเสียชีวิต ทั่วทั้งอิสราเอลจะไว้อาลัยให้เขาและฝังเขา ในครอบครัวของเยโรโบอัม มีเขาเพียงคนเดียวที่มีคนฝังศพให้ เพราะทั้งราชวงศ์ มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ทรงเห็นว่ามีดีอยู่บ้าง ในวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งเหนืออิสราเอลเพื่อพระองค์เอง ผู้ซึ่งจะกวาดล้างราชวงศ์เยโรโบอัมออกไปตั้งแต่บัดนี้ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงฟาดอิสราเอล จนพวกเขาเป็นเหมือนต้นอ้อที่โอนเอ็นอยู่ในน้ำ พระองค์จะทรงขุดรากถอนโคนอิสราเอลจากดินแดนอันอุดมสมบูรณ์นี้ ซึ่งทรงโปรดประทานแก่บรรพบุรุษของเขา และจะทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายออกไปไกลกว่าแม่น้ำยูเฟรติส เพราะพวกเขาได้ยั่วยุองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ทรงพระพิโรธโดยการสร้างเสาเจ้าแม่อาเชรา พระองค์จะทรงทอดทิ้งอิสราเอล เพราะบาปซึ่งเยโรโบอัมได้ทำ และชักนำอิสราเอลให้ทำตาม แล้วมเหสีของเยโรโบอัม จึงเสด็จกลับไปยังทีรซา ทันทีที่พระนางทรงก้าวข้ามธรณีประตูวัง โอรสนั้นก็สิ้นชีวิต พวกเขาฝังศพ และทั่วทั้งอิสราเอลไว้อาลัยให้โอรสนั้น ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะอาหิยาผู้รับใช้ของพระองค์ เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลเยโรโบอัม สงครามต่างๆและการปกครอง มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอล พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ 22 ปี จากนั้นทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และนาดับโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน เรโหโบอัมโอรสของโซโลมอนขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์เมื่อพระชนมายุ 41 พรรษา ทรงครองราชย์อยู่ 17 ปีในกรุงเยรูซาเล็ม นครซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเลือกสรรจากทุกเผ่าของอิสราเอล ให้เป็นที่สถาปนาพระนามของพระองค์ ราชมารดาของเรโหโบอัม คือนาอามาชาวอัมโมน ชนยูดาห์ ทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า บาปที่พวกเขาทำยั่วยุพระพิโรธของพระองค์ยิ่งกว่าที่บรรพบุรุษเคยทำเสียอีก พวกเขาได้สร้างสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลาย ศิลาศักดิ์สิทธิ์ และเสาเจ้าแม่อาเชรา บนเนินเขาสูงทุกเนิน และใต้ร่มไม้ใหญ่ทุกต้น ถึงกับมีโสเภณีชายประจำสถานบูชา เหล่าประชากรเข้าร่วมกิจกรรมอันน่าชิงชังของชนชาติต่างๆ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงขับไล่ไปให้พ้นหน้าชาวอิสราเอล ในปีที่5แห่งรัชกาลของเรโหโบอัม กษัตริย์ชิชักแห่งอียิปต์มาโจมตีเยรูซาเล็ม ชิชักกวาดเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปจากพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระราชวัง รวมทั้งโล่ทองคำทั้งหมดซึ่งโซโลมอนทรงทำขึ้น ดังนั้น กษัตริย์เรโหโบอัมจึงทรงทำโล่ทองสำริดขึ้นแทน และทรงมอบหมายให้เหล่าผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ ซึ่งประจำการอยู่ที่ทางเข้าพระราชวังดูแล เมื่อใดก็ตามที่กษัตริย์เสด็จมายังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เหล่าทหารรักษาพระองค์จะถือโล่ หลังจากนั้นก็นำโล่กลับไปไว้ที่กองรักษาการ เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของเรโหโบอัม ตลอดจนพระราชกิจทั้งปวง มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ มีสงครามรบพุ่งกันไม่ขาดระหว่างเรโหโบอัมกับเยโรโบอัม แล้วเรโหโบอัมก็ทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และถูกฝังไว้ร่วมกันในเมืองดาวิด ราชมารดาของเรโหโบอัมคือนาอามาชาวอัมโมน แล้วอาบิยาโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่15อาบิยาขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ตรงกับปีที่18ของรัชกาลเยโรโบอัมบุตรเนบัต พระองค์ทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม3 ปี ราชมารดาคือมาอาคาธิดาของอาบิชาโลม พระองค์ทรงทำบาปทุกอย่างเช่นเดียวกับราชบิดา และไม่ได้มีพระทัยภักดีแน่วแน่ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์เหมือนดาวิดบรรพบุรุษ แต่เพื่อเห็นแก่ดาวิด พระยาเวห์พระเจ้าของเขา ทรงโปรดประทานดวงประทีปดวงหนึ่งในเยรูซาเล็ม โดยให้โอรสองค์หนึ่งขึ้นมาครองราชย์ต่อ และทำให้เยรูซาเล็มเข้มแข็ง เพราะดาวิดได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ทุกประการตลอดชีวิต ยกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับอูริยาชาวฮิตไทตลอดพระชนชีพของอาบิยา มีสงครามระหว่างเรโหโบอัมกับเยโรโบอัม เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลอาบิยา และพระราชกิจทั้งปวง มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ และมีสงครามระหว่างอาบิยากับเยโรโบอัม และอาบิยาทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และถูกฝังไว้ในเมืองดาวิด แล้วอาสาโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน อาสาขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ตรงกับปีที่20ของรัชกาลเยโรโบอัมแห่งอิสราเอล ทรงครองราชย์อยู่41 ปีในกรุงเยรูซาเล็ม เสด็จย่าของพระองค์คือมาอาคาธิดาของอาบีชาโลม อาสาทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนดาวิดบรรพบุรุษ อาสา ทรงเนรเทศโสเภณีชายประจำเทวสถานออกไปจากดินแดน และทรงขจัดเทวรูปทั้งปวง ที่บรรพบุรุษสร้างขึ้น พระองค์ทรงถอดพระนางมาอาคาเสด็จย่าของพระองค์ออกจากตำแหน่งพระพันปีหลวง เพราะพระนางได้สร้างเสาเจ้าแม่อาเชราอันน่ารังเกียจ อาสา ทรงโค่นเสานั้น และเผาทิ้งที่หุบเขาคิดโรน แม้พระองค์ไม่ได้ทรงรื้อสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลายทิ้ง แต่พระทัยของอาสา ก็ภักดีแน่วแน่ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดพระชนชีพ พระองค์ทรงนำเงินและทองกับเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ซึ่งพระองค์กับราชบิดาได้ถวายแด่พระเจ้า มาไว้ในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีสงครามระหว่างอาสากับกษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอลตลอดรัชกาล กษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอล มาสู้รบกับยูดาห์ และบาอาชา ทรงสร้างป้อมปราการที่เมืองรามา เพื่อปิดทางเข้าออกสู่เขตแดนของกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ อาสาจึงทรงนำเงินและทองคำที่เหลือทั้งหมดจากคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจากท้องพระคลังของพระราชวังของพระองค์เอง มามอบให้ข้าราชบริพาร นำไปถวายกษัตริย์เบนฮาดัดแห่งอารัม ซึ่งปกครองอยู่ที่เมืองดามัสกัส เบนฮาดัดนี้เป็นโอรสของทับริโมน ซึ่งเป็นโอรสของเฮซีโอน กษัตริย์อาสาทูลว่า ขอให้เราเป็นพันธมิตรกันเหมือนราชบิดาของเราทั้งสอง ข้าพเจ้าส่งเงินและทองนี้มากำนันแด่ท่าน ขอให้ท่านตัดสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์บาอาชาแห่งอิสราเอล เพื่อเขา จะได้ถอยทัพไปจากข้าพเจ้า เบนฮาดัดทรงเห็นชอบกับกษัตริย์อาสา และทรงส่งแม่ทัพและกองกำลังไปโจมตีเมืองต่างๆของอิสราเอล ทรงพิชิตเมืองอิโยน ดาน อาเบล เบตมาอาคา คินเนเรตทั้งหมด รวมทั้งนัฟทาลี เมื่อบาอาชาทราบเรื่องนี้ ก็หยุดการสร้างเมืองรามา แล้วถอยทัพกลับไปยังทิรซา จากนั้นกษัตริย์อาสาทรงเกณฑ์ทุกคนในยูดาห์ไม่เว้นผู้ใดเลย ให้พวกเขาช่วยกันขนหินและไม้ซึ่งบาอาชาทรงใช้อยู่ที่เมืองรามา นำไปสร้างเมืองเกบาในแดนเบนยามิน และเมืองมิสปา เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของอาสา ความสำเร็จทั้งปวง พระราชกิจทั้งสิ้น และเมืองต่างๆที่ทรงสร้างขึ้น มีบันทึกในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ เมื่ออาสาทรงชราแล้วก็ทรงประชวรด้วยโรคที่พระบาท แล้วอาสาก็ทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และถูกฝังไว้ด้วยกันในเมืองดาวิด และเยโฮชาฟัตโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน นาดับโอรสของเยโรโบอัมขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล ตรงกับปีที่2ของรัชกาลกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ทรงครองราชย์เหนืออิสราเอลอยู่2 ปี ทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินตามวิถีและบาปของราชบิดา ซึ่งชักนำอิสราเอลให้ทำตาม ฝ่ายบาอาชา บุตรอาฮิยา เผ่าอิสาคา วางแผนและลงมือสังหารนาดับ ขณะที่ทรงร่วมกับกองทัพอิสราเอล ล้อมเมืองกิบเบโทนของฟิลิสเตีย บาอาชาปลงพระชนนาดับแล้วขึ้นครองราชย์แทน ตรงกับปีที่3ของรัชกาลกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ทันทีที่ขึ้นครองราชย์บาอาชาก็ประหารวงวานทั้งปวงของเยโรโบอัม ไม่ปล่อยให้ใครรอดชีวิตเลย เป็นไปตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้ผ่านทางอาฮิยาชาวชิโลผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะบาปที่เยโรโบอัมได้ทำและชักนำอิสราเอลให้ทำตาม และเพราะเขาได้ยั่วยุพระพิโรธของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของนาดับและพระราชกิจทั้งปวง มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ มีสงครามระหว่างอาสากับบาอาชากษัตริย์แห่งอิสราเอลตลอดรัชกาล บาอาชาบุตรอาฮิยาขึ้นเป็นกษัตริย์เหนือดินแดนอิสราเอลทั้งหมดที่เมืองทีรซา ตรงกับปีที่3ของรัชกาลกษัตริย์อาสาแห่งยูดาห์ทรงครองราชย์อยู่24 ปี บาอาชาทรงทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินตามวิถีและบาปของเยโรโบอัม ซึ่งชักนำให้อิสราเอลทำตาม
แต่มือของผู้ที่จะทรยศเราก็อยู่บนโต๊ะนี้ด้วยกันกับเรา บุตรมนุษย์จะไปตามที่กำหนดไว้ แต่วิบัติแก่ผู้ที่ทรยศต่อบุตรมนุษย์ เหล่าสาวกจึงเริ่มถามกันเองว่าใครในพวกเขาที่จะทำเช่นนั้น ทั้งมีการโต้เถียงกันในหมู่พวกเขาด้วยว่าใครที่นับว่าเป็นใหญ่ที่สุด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า กษัตริย์ของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้าเป็นนายเขา และผู้ที่ใช้อำนาจเหนือเขาเรียกตนเองว่าเจ้าบุญนายคุณ แต่พวกท่านไม่ควรเป็นเช่นนั้น ตรงกันข้าม ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่พวกท่าน ควรเป็นเหมือนผู้เยาว์ที่สุด และผู้ที่ปกครองเสมือนเป็นผู้รับใช้ เพราะคนที่นั่งโต๊ะกับคนที่คอยรับใช้ ใครยิ่งใหญ่กว่ากัน คนที่นั่งโต๊ะไม่ใช่หรือ แต่เราอยู่ท่ามกลางพวกท่านเหมือนคนรับใช้ พวกท่านคือผู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างเราในยามที่เราเผชิญการทดลอง และเรายกอาณาจักรหนึ่งให้แก่ท่าน เหมือนที่พระบิดาทรงยกอาณาจักรหนึ่งให้เรา เพื่อท่านจะร่วมกินและดื่มที่โต๊ะของเราในอาณาจักรของเรา และนั่งบนบัลลังก์ตัดสินชนอิสราเอล12 เผ่า ซีโมน ซีโมนเอ๋ย ซาตานได้ขอไว้ที่จะฝัดร่อนท่านเหมือนข้าวสาลี แต่ซีโมนเอ๋ย เราได้อธิษฐานเผื่อท่าน เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ล้มเหลว และเมื่อท่านหันกลับมาแล้ว จงช่วยให้พี่น้องของท่านเข้มแข็งขึ้น แต่เปโตรทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์พร้อมที่จะไปกับพระองค์ ไม่ว่าจะไปติดคุกหรือไปตาย พระเยซูตรัสตอบว่า เปโตรเอ๋ย เราบอกท่านว่าวันนี้ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเราถึง3 ครั้ง จากนั้นพระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า เมื่อครั้งที่เราส่งท่านไป โดยไม่มีถุงเงิน ย่าม หรือรองเท้า ท่านขาดสิ่งใดหรือไม่ พวกเขาทูลว่าไม่ขาดสิ่งใดเลย พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า แต่ตอนนี้ถ้าท่านมีถุงเงิน จงเอาไป พร้อมทั้งย่ามด้วย และถ้าท่านไม่มีดาบ จงขายเสื้อคลุมไปซื้อดาบมา มีคำเขียนไว้ว่า และเขาถูกนับเป็นพวกเดียวกับคนที่ล่วงละเมิด เราบอกท่านว่า ข้อความนี้จะต้องเป็นจริงกับตัวเรา ถูกแล้ว สิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเรากำลังจะสำเร็จ เหล่าสาวกทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ดูเถิด นี่มีดาบ2 เล่ม พระองค์ตรัสตอบว่า พอแล้ว พระเยซูเสด็จไปยังภูเขามะกอกเทศเช่นเคย และเหล่าสาวกก็ตามพระองค์ไป เมื่อมาถึงที่นั่น พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ตกเข้าไปอยู่ในการทดลอง แล้วทรงเลี่ยงห่างจากเขาออกไปประมาณระยะขว้างหินตก ทรงคุกเข่าลงอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดา ถ้าพระองค์พอพระทัย ขอทรงเอาถ้วยนี้ไปจากข้าพระองค์ อย่างไรก็ตาม อย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพระองค์ แต่ขอให้สำเร็จดังพระประสงค์ของพระองค์ ทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาปรากฏและช่วยให้พระองค์มีกำลังขึ้น พระเยซูทรงเป็นทุกข์ยิ่งนัก พระองค์ทรงอธิษฐานอย่างจริงจังยิ่งขึ้น และเหงื่อเหมือนเลือดหยดลงที่พื้น เมื่อพระองค์ทรงลุกขึ้นจากการอธิษฐาน และกลับมาหาพวกสาวก พระองค์ทรงพบว่าพวกเขานอนหลับกันอยู่ ต่างสิ้นแรงเพราะความโศกเศร้า พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า ทำไมพวกท่านยังหลับอยู่ จงลุกขึ้นอธิษฐานเถิด เพื่อท่านจะไม่ตกอยู่ในการทดลอง